เส้นผม เรื่องหนังศีรษะกันบ้าง กรอบและแตกปลายอันนี้คือ ประเด็นท้ายๆหลักๆเลยนะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของเส้นผม มาคุยเรื่องของหนังศีรษะมีปัญหา และจะมาบอกเคล็ดลับดีๆให้กับทุกคนค่ะ ว่าสิ่งที่ใช้อ่ะมันช่วยเรื่องอะไรนะ ใน คือ ให้รู้ไว้เลยว่าหลากหลายคนที่ใช้แล้ว ผิดวิธี มีเคล็ดลับดีๆมาบอกนะทุกคน ที่คุณนุชใช้แล้วรู้สึกดีมากๆเลยนะคะทุกคน แสนจะทรมาน เรียกว่าใครที่รับวัคซีน ใครที่ ไม่แห้งและหลุดร่วงไปกว่าเดิมหนึ่งสัปดาห์แบบแบบแพ็คคู่นี่ก็ก็เต็มสิบอะนะอ่ะโอเคเห็นไหมคะทุกคน คือแบบดีมากนะคะ อ้าวแล้วดีแบบไหนไม่เห็นบอกเลยดีอย่างไรนะคะบอกไปหมดแล้วนะคะใครที่มาทีหลังมาย้อนฟังฟังเริ่มเริ่มเนาะแรกๆนะว่าดีอย่างไรและช่วยเรื่องอะไรนะมันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่ามหัศจรรย์มนตรานะมหัศจรรย์มนตรา ลด ชะลอนะชะลอการหลุดร่วงของเส้นผม ลดอาการโอ้โหข้อนี้ชอบที่สุดเลยนะคะลดอาการอักเสบของหนังศีรษะ ลดอาการอักเสบของหนังศีรษะโอเค เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวคุณนุชมามามาต่อนะ นะคะ